สวัสดีครับท่านผู้ชม พ้อกันมื้อนี้มีเมนูเด็ดๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องท่านผู้ชมคือเก่าครับ นี่ครับ สะโพกโบกดากได้มาใหม่ๆ สดๆ เนาะครับเนาะ คำเบิ่งคิงยังอุ่นๆ ดิ้นดุบๆ นะครับท่านผู้ชม ล้มปุ๊บกะปาดปั๊บมาเลยครับ เฟียนวมๆ เด้งดึงๆ กันเลยทีเดียวครับ นี่ครับ เนื้อใส เนื้องามดีเลยครับพุ้นน่ะ อุ้ย แดงใจบายนะครับเนาะ นี่ครับ เฮาก็เป็นหั่นเป็นตอนเป็นชิ้นอีเป๋อแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าเอาบางๆ นะครับเด้อ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ มื้อนี้สิก้อยแบบรวมเนาะครับเนาะ มีทั้งสับ มีทั้งซอยนำกันครับ นี่เลย ส่วนของสะโพกโบกดากเอาประมาณนี้ครับ ผสมผสานกันไปอันละเล็กละน้อยครับผม ส่วนต่อไปครับ บักบกงัวครับ นี่เลยครับ เป็นส่วนที่บ่มีความเหนียวนำหมู่เลยครับนี่ พวดพวดกรุบกรุบเลยครับ นี่หั่นเข้าไปนำกันครับ อันละเล็กละน้อยครับ ให้มันมีหลายๆ เท็กเจอร์ครับผม ยำเข้าไปคำหนึ่งให้มันมีหลากหลายรสสัมผัสเลยครับ อันนี้เป็นในส่วนของตับครับผม มื้อนี้ตับหย่อนอันน้อยหน่อยครับ นี่ครับ หนึ่งตอนนะครับ หนึ่งติ่งครับผม ออกมานี่ว่ามันส่ำหัวโปมือนี่แหละครับ ใส่ส่ำนี้ก็คือสิบ่พอครับ เดี๋ยวเราเอาขอบตับไปผสมผสานกันนำครับ ขอบตับก็สิมีความกรุบคล้ายๆ กันนะครับเด้อ หม่องหิมๆ มันนี่ครับ นี่ มันสิแข็งๆ เด้งๆ แหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ ผสมผสมกันไปครับ ใกล้เคียงกันครับ กับตับหย่อนครับ เด้งๆ คือกันครับ กรุบๆ ครับผม นี่ครับ ปาลงไปครับ โอ้ พุ้นน่ะ แก่นดีเลยครับ กดมีดลงไปเกือบแม่นเด้งขึ้นพุ้นแหละครับนี่ <laughs> แก่นดีเลยครับ นี่ครับ ขอบตับหิมตับนี่ก็คือกันครับ กรุบๆ ดีนะครับ ใส่ไปด้วยกันครับ ผสมผสานครับ อันละเล็กละน้อยครับผม ส่วนต่อไปก็จะมีบักไข่หลังเนาะครับเนาะ ใส่เข้าไปนำครับ นี่เลย อันนี้ก็น่องๆ ตับคือกันแล้วครับนี่ อันนี้สิมีความกรุบคล้ายๆ กันเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิแก่นกว่าตับอยู่ครับ นี่ครับผม บักไข่หลังหรือว่าไตวัวนะครับ ส่วนต่อไปเป็นหัวใจครับผม ก็สิมีความกรึบๆ หนึบๆ เนาะครับเนาะ นี่ผสมผสมกันไปครับ อันละตอน สองตอน สามตอนนะครับ ส่วนต่อไปเป็นคันแทนาครับผม กรุบๆ ครับผม หนึบๆ คือกัน กรุบบวกหนึบคือกัน แต่ว่าสิกรุบกว่า แล้วก็สิหนึบกว่าหัวใจนะครับเนาะ นี่แก่นกว่าว่าซั่นต่อไป ส่วนต่อไปเป็นดอกจอกกับ 30 กีบครับ นี่มาพร้อมกันเลยครับ 30 กีบนี่ก็สิเอาหม่องเงาๆ โก๊ะๆ มันนี่แหละครับ นี่ครับ จั่งกรุบดีครับผม ดอกจอกก็คือกันครับ สิเอาหม่องขอบๆ หิมๆ มันนี่ครับ นี่มันจั่งสินุบนับนุบนับดีนะครับเนาะ 30 กีบหม่องเงาๆ จั่งซี้นะ โอ้ พวดพวดพวดเลยเหรอครับนี่ เสียงหั่นดังพวดพวดเลยครับ ยำก็ดังพวดพวดด้วยกันครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ โอ้ย หลากหลายส่วนสัตว์ครับผม เมื่อกี้หั่นเครื่องในไปแล้วครับเนาะ เขียงก็สิอยากเปื้อนคราบเลือดคราบน้ำแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวหากระดาษมาซับๆ ซะก่อนเนาะครับ บัดทีนี้เฮาสิผ่าเสือนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นจั่งใด ใส่ทั้งสะโพกโบกดาก ใส่ทั้งเสือนำกันเลยครับ มาใหม่ๆ เฟียนวมๆ คือกันครับ นี่ครับ แหกลงไปครับ คลิปใดบ่ได้ผ่าเสือสู่ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ โอ้ย เป็นคือจั่งบ่แล้วนี่แหละครับ <laughs> ต้องได้มาผ่ามาแหวกมาแหกสู่กันเบิ่งครับผม นี่เลยครับ เสร็จแล้วก็ตีออกมาครับ ลุ้นเบิ่งบักพร้าวเฮาครับ เมนูเอกเมนูหลักบักพร้าวเสือเบือนครับ เสือหนึ่งก้อนจากงัวหนึ่งโตครับผม เฮ็ดเมนูนี้ได้ประมาณ 2 ถึง 3 จานนะครับ สำหรับเมนูบักพร้าวเสือเบือนครับ ก็เลยอยากเอามาลุ้นแหน่จักหน่อยครับ ว่ามันหนามันบางครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็หนาตึกอยู่ครับ ได้การอยู่ เป็นตาได้ 3 จานกว่าๆ อยู่ครับ เนี่ย เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นเอาจั่งซี้นะครับเด้อ คันสิเอาแต่บักพร้าวซะเลยมาถ่ายคลิปนี่ก็สิเสียดายแหน่จักหน่อยครับ ย้านพี่น้องท่านผู้ชมมาสั่งบักพร้าวเสือเบือนแล้วบ่ได้ เฮาก็เลยสิเอาเทิงมันอ่อน เทิงมันแข็ง เทิงเนื้อไปนำกันนี่ครับ เอาเต็มเสือเต็มตอนมานี่ครับ หั่นไปเลยครับ นี่ครับผม หั่นๆ ตัวนี้บ่าวบอยสับนะครับเด้อ จั่งสิกินง่ายนะครับเนาะ เสือก็มีความเหนียวแหน่จักหน่อยครับ ร้านเฮาใส่แต่เสือแท้นะครับเด้อ บ่มีพิคันยานะครับ บ่มีหางตะเข้มาตั๋วกันว่าเป็นเสือเด้ ใส่เสืออีหลีเลยครับ เบิดแล้วเบิดเลยครับผม นี่ครับ สับๆๆๆ เข้าไปครับ เอา มุ่นดีแล้ว ยำง่ายแล้ว บัดทีนี้ก็สิได้เอาลงหม้อ เตรียมถ้าปรุงเลยครับบัดนี้ นี่ครับ เสือสับครับผม ลาบแต่มันก็แซ่บเด้อครับนี่ ฟักมาแล้วเอาไปปรุงลาบเลยก็แซ่บครับ สำหรับผู้มักมันวะ นี่ครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ลงไปใส่นำกันครับ โอ้ย หลากหลายเท็กเจอร์ เห็นส่ำนี้ก็ฮู้แล้วครับท่านผู้ชมว่ามันแซ่บแน่นอนครับผม เพิ่มความชุ่มฉ่ำแหน่จักหน่อยครับ ใส่เลือดสดๆ ลงไปครับ แดงจึ่งขึ่งเลยครับนี่ เอ้า มันจั่งสิอั่วตั๋วอั่วตั๋วแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ คันปรุงแบบแห้งๆ เลยก็แซ่บคือกันครับผม นี่ครับ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ ผงนัวตามลงไปครับ นี่ครับ จากนั้นใส่บีแซ่บ บีนัว บีงัวแท้ๆ ของเฮาลงไปครับ ซอยถี่ดีดอง ขมจนย่างเด้านะครับท่านผู้ชม สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้ไปไว้ปรุงอาหารนะครับเด้อ ทักเข้าไปในเพจอ้ายบอยเด้อนะครับเด้อ เดี๋ยวสิมีแอดมินคอยตอบนะครับเนาะ เอาไปของขมไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับผม ขมจนย่างเด้าครับผม บีงัวแท้ดองน้ำปลานะครับเนาะ นี่ครับ ใส่บีแล้วใส่น้ำปลาต่อครับ ใส่ลงไปครับผม จากนั้นเฮาก็เอามาคนนะครับเด้อ ให้ผงชูรสเฮาละลายซะก่อนครับ ผงชูรสมันบ่มีรสชาติในตัวนะครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ชูรสชาติของผู้อื่นขึ้น ให้มันเด่นชัด ให้ลิ้นเฮารับรสได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับผม เพราะฉะนั้นก่อนสิปรุงสิหยังก็ต้องให้คนให้เพิ่นละลายซะก่อนครับ นี่แหละครับ มีเลือด มีน้ำปลา มีน้ำบี ซ่อยให้ทำละลายได้ดียิ่งขึ้นครับผม ผสมผสานกันไปครับ ดึงรสชาติซึ่งกันและกันครับผม เข้ากันดีแล้ว ละลายดีแล้ว ใส่พริกป่นลงไปครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ นี่ จากนั้นก็คนโคเล่โคเล่เข้ากันทั่วถึงกันนะครับเด้อ บ่ต้องฟ้าวครับ บ่ต้องว่าคนสามสี่เทื่อก็แล้ว มันบ่คักเด้ครับ มันสิไปข้อนอยู่แก่ใดแก่หนึ่งนี่ครับ นี่ คนทั่วๆ มันก็สิชโลมถืกนำกันซุตอนแล้วครับ เพราะว่ามันมีทั้งตอนสับทั้งตอนซอยนะครับเนาะ เสร็จแล้วใส่หอมครับผม นี่ครับ ตัดสีตัดสันนะครับ หอมบั่วครับผม บ่ต้องใส่หลายหอมครับ เฮามีทั้งบีแท้ทั้งเนื้อมาสดๆ ใหม่ๆ นี่ครับ ใส่ผักหอมหลายๆ หอมให้มันกลบกลิ่นเนื้อกลิ่นหอมมันเสือมันหยังไป โอ้ บ่เข้าท่าครับ นี่เลยครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ใส่แค่หอมบั่วอย่างเดียวครับ ตักพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับ โอ้ย หอมห่วยๆ ท่านผู้ชม หอมทั้งกลิ่นบีที่มันมาถืกกันกับไขมันเนื้อนะครับเนาะ ชูกลิ่นขึ้นมาหอมปานนมปานเนยครับผม บักพริกข้าวคั่วคั่วมาใหม่ๆ นี่ ว้าย จังครับ เข้ากันดีคักปานหยัง สุดยอดเลยครับเมนูนี้ นี่ครับ ท็อปปิ้งออนท็อป โรยหน้าประดับประดาสีสันครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูนี้ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเด้อ ที่อยากมาลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆ ถึงๆ จังซี่ก็เรียนเชิญนะครับ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ เทิงสามสาขา สี่สาขากำลังสิเปิดไปนี่แหละครับผม นี่ครับ กินแกล้มกันครับ ผักสดนานาชนิดครับผม ยอดบักตูมแขก ผักกาดหิน บักถั่ว บักแตง โหระพา พริกสด กระเทียมครับผม โอ้ เข้ากันคักกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ทีเด็ดเลยครับผม ตอนนี้เฮาเปิดแล้วสามสาขา สี่สาขานำกันครับ สาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ สาขาสองที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่อยู่ถนนนิตโยครับ สี่แยกบิ๊กซี จังหวัดอุดรนะครับเนาะ สาขาที่สามอยู่อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ อยู่ตรงข้ามโฮมฮับ เปิดวันที่ 1 กันยาครับผม สาขาที่สี่อยู่ถนนร่มเกล้า เคหะร่มเกล้านะครับ อยู่ข้างกันกับปั๊ม ปตท. นะครับ อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านนรินทร์ ตรงข้ามไอ้บิ๊กซี ไอ้ร่มเกล้าอะครับ นี่ครับ เปิดพุ้นละเดือนกันยาครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจกันในทุกๆ ช่องทางเลยนะครับเด้อ แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาแซ่บนำกันนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับครับผม